เกมเริ่มแล้วครับเป็นสตรีวิทยาครับโยนยาวๆมาก่อนครับมาติดผู้เล่นของสายมิตร เปิดมาเสาแรก ลงลงไปยิงโอ้โห ติดเซฟครับเอา สตรีวิทยาแทงมาได้ยิงไหมสตรีวิทย์ สตรีวิทย์ ยิงเรียบร้อยครับโอ้ เป็นสตรีวิทยาสองครับยิงออกนำสายมิตรศึกษาไปแล้วครับในนาทีที่สิบเท่านั้นครับ เสียงนกหวีดมา ยิงเลยครับ โอ้ข้ามคานออกไปไกลทำให้เล่นสบายเลยครับสตรีวิทย์สอง เปิดบอลมาเรียบร้อยไหม โอ้ยมีล้ำหน้าครับโอ้เฉียดเสาออกไปนิดเดียวครับจังหวะนี้ครับแต่แบบนี้อ้อยไปเข้าทาง อืมสายมิตรศึกษาเตะบอลออกมาโด่งๆครับเก็บได้ครับหมายเลขเจ็ดของสายมิตร มีตัวเติมมาแล้วครับมีตัวเติมพาบอลไปเองโอ้ล้มลงไปครับโอ้ล้มลุกคลุกคลานเลยครับสายกษสตรีวิทย์สองเปิดเข้ามาสตรีวิทย์ละยังไม่โอ้ย ยังกลับมาจี้ครับสตรีวิทย์สองเปิดมา ไม่ล้ำครับผู้รักษาประตูออกมาโอ้ยอ่านเกมดีครับผู้รักษาประตู
กล้าเล่นดิ
อืม สตรีวิทย์สองเปิดโด่งโด่งไปโอ้ยชกออกมาครับเข้าทางสตรีวิทย์สองมง เข้าไม่โอ้ไม่ตรงกรอบครับผมสตรีวิทยาสองครับสตรีวิทยาสองโยนไปสามคนครับสตรีวิทย์สตรีวิทย์ สตรีวิทย์ลงยิง โอ้ ไม่ตรงกรอบครับผม
สวยเต็มหัว
ยี เข้ามามงจังหวะนี้ออกไปครับเป็นเตะมุมของสายมิตรศึกษาครับ ปล่อยให้สายมิตรศึกษานี่เคาะกันไปครับในหน้าเทรดของตัวเองครับ
สวย
เจอสตรีวิทย์โอ้ยจังหวะนี้ครับเป็นดังสนั่นเลยครับ เสียงนกหวีดมา ยิงเลยครับ โอ้ย super save ของผู้รักษาประตูของสตรีเป็นฟรีคิกของสายมิตรศึกษาครับ เปิดบอลไปจังหวะนี้โอ้ย ตัวเล็กโอ้ยตัวเล็กของสายมิตรตัวเล็กของสายมิตรยิงอัดเข้ามาโอ้ยมีฟรีย้อนกลับมาให้ฟรีคิกจังหวะนี้ของสายมิตรศึกษาเล่นของสตรีวิทยาเล่นไปครับอย่ารู้กติกาเยอะ ฟรีคิกของสายมิตรยิง โอ้ ฟรีคิกสุดสวยของสายมิตรศึกษาครับจังหวะนี้ครับ เหมือนผู้เล่นของสตรีวิทยาสองจะหลุดออกจากเกมครับ ไป มันก็เลยทำให้เสียจังหวะในการตั้งกำแพงครับ เจอไปแล้วครับลูกนี้โอ้ไม่เข้าครับ จังหวะนี้สตรีวิทย์ยิง ยิงเรียบร้อยโอ้ยไม่ได้ครับโอ้ย เปิดบอลมาเข้ามืออีกครั้งของผู้รักษาประตูของโอ้ทางสายมิตรอยู่สายมิตรตักเข้าไป โอ้ยไม่ให้เสียงกันครับจังหวะนี้ ไม่ให้เสียโอ้ยปั๊มได้ เปิดเข้าไปอัดเข้าไปโอ้ย
นะพี่ฟิล์มไม่มองบอลแล้วส่งให้พี่ฟิล์มเนี่ยย่อง
เปิดบอลโด่งโด่งมาเสาเลย ไม่โอ้ติดเสาออกมาแถวสองเอาโต้กลับของสตรีวิทย์สตรีวิทย์โต้กลับสตรีวิทย์ได้ไหมโดนจิ้มก่อนโอ้ยตะคิวมา รอเสียงนกหวีดครับเสียงนกหวีดมาเปิดไปติดผู้เล่นของแถวสอง
โอ้โห
เป็นแป๊กๆครับ โอ้หมดเวลาการแข่งขันครับ หมดเวลาการแข่งขันเก้าสิบนาทีครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ต้องไปตัดสินด้วยการยิงจุดโทษแล้วก็แบบนี้ครับดีกาครับ เสียงนกเสียงนกหวีดมาคนแรกของสตรีวิทย์สอง ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้ย
เท้า ล็อก
คนแรกของสายมิตรครับหมายเลขเจ็ดครับ ยิงอุ้ยมาเหมือนกันครับหนึ่งหนึ่งครับยิงหนักเลยครับ ครับ เสียงนกหวีดมา ยิงเรียบร้อยครับ นี่สะใจเลยครับผู้เล่นของสตรีวิทย์ คนที่สองของสายมิตรศึกษาครับ เสียงนกหวีดมา ยิงติดเซฟครับโอ้ไม่เข้าครับโอ้ เอาแล้วครับสายมิตรศึกษาครับยิงไม่ได้ครับ เสียงนกหวีดมา ยิงไม่เหลือครับเอาแล้วก็เป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ เสียงนกหวีดมา ยิงเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับสองสามครับสายมิตรศึกษาคนที่สี่ครับ เสียงนกหวีดมา ยิงโอ้ยหลอกขาตายเลยครับโอ้โห เสียงนกหวีดมา ยิงเก้า ครับต่อลมหายใจไปอีกนิดนึงครับสำหรับสายมิตรศึกษามา ยิงจบเกมครับเป็นสตรีวิทยาครับเอาชนะในการดวลจุดโทษไปห้าประตูต่อสามครับ สกอร์รวมเป็นหกประตูต่อสี่ครับ